นักเตรียมดี สนาม โรงน้ำตาลสหเรือง
น้องๆจิโจนี่น่ารักนะ
ชินโจมอเตอร์คอร์สมาเจอลุงตีครับลุงตี
สวัสดีครับ
ครับ ลุงตีอินเตอร์ครับที่ทุกคนรู้จักดีครับ
ครับผม
ครับ วันนี้ ปีนี้เป็นไงบ้างครับทำดูแลใครยังไงบ้างครับ
อ๋อดูแลน้องวิววะณัฐวุฒิเอี่ยมดีครับเกรดเอ ก็ไม่ได้ ทำให้ใครแต่อยู่ทีมวังน้อยนะครับวังน้อยโมโตคอร์สฝากไว้ด้วยครับเชียร์ ณัฐวุฒิด้วยครับเจ้าวิวของเรานะครับหมายเลข2นะเบอร์2นะครับ
โจครับ สนามสหเรือง สวัสดีครับ
ครับ
พบกับเฮียน้องสิงห์สองฝั่งตัวจริงวันนี้ครั้งแรกครับ หลังจากเจอก็ ไม่เคยสัมภาษณ์วันนี้ สนามไทยแลนด์ปีแรกครับ ผม ไม่รู้ว่าพี่เสี่ยน้องจะพาพี่เอสคาราบาวมาด้วยหรือเปล่า
อ๋อช่วงนี้พี่แอดไม่ว่างครับเตรียมตัวไปอังกฤษครับ
อ๋อครับ
ครับ
นี่ผมลุ้นว่า
ครับ
อ๋อผมนึกว่ามีเซอร์ไพรส์
ครับเตรียมตัวไปอังกฤษครับ
ไม่ได้มาใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับเสี่ยน้องครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ ลงครับปีนี้ สนามส่งใครลงสนามไทยแลนด์ครับ
ก็มี3คนครับ4คนเป็น junior อีกคนหนึ่งเพิ่มอีกคนหนึ่ง
หนึ่งใครครับ
หนึ่งก็พานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับ
ครับ
แล้วก็กักปิยนัทเกิดสิริ
ครับ
วัฒนกัลยา แล้วก็
พี่ณะมานี่ด้วยนะ
พี่หน้ามาอยู่ครับ
อีกคนหนึ่งใครครับ
ก็เป็น junior ครับพี่เดียว
เจ้าไว้เจ้าไว้โอ้ย ยอด เฮ้ยยอด
ลูกเกียรลูกตีลูกเกียรลูกตีลูกเกียรลูกตี โจสนามสาย
ว่าไงไหนลองทำดูดิ อ้าว
มอเตอร์ไซค์มีอะไรออก FC หน่อย
ถอดแมสได้ถอดแมสได้ไม่เป็นไรไม่มีใครเป็นโควิดที่นี่
มีอะไร อ่า
พูดว่าอะไร พูดว่าอะไร
ลิงมันไป มันนาซาส่งมันไปดาวอังคารดาวดวงจันทร์ แล้วมันเขาบอกนาซาบอกว่าถ้าเห็นอะไรอยู่บนดวงจันทร์น่ะให้ส่งสัญญาณมือลงมาบอกคนทั้งโลกจะได้รู้ว่ามีอะไร ลิงมันขึ้นไปมันก็ทำงี้ ลิงมันทำงี้
งงอ่ะ
<laughs> อ้าวลิงมันทำงี้ไงแล้วมันก็บอกงี้ เนี่ยมันทำแล้วฝรั่งมันก็บอกลิงมันพูดอะไรวะ ก็เลยเรียก คนฝึกลิงซึ่งลิงเนี่ยมาจากใต้ แล้วพอเขาบอกว่า ให้ถามว่าลิงมันทำยังไง ทำให้ผมดูซิผมจะแปลถูกเขาบอกว่า ลิง คนเขาบอกอ๋อที่ลิงผมมันทำอย่างนั้นคือเย็ดแม่กูแล่อะไรไม่เห็นเลย งง
มอเตอร์สั่ง มอเตอร์สั่งเราพูด
สั่ง
งงเลย
งง
ลงมาลง
อ้าวก็นี่ไง ไม่อันนี้คือใบนี้ยังไม่ถึง
ไม่มอเตอร์สั่งพูดตามเป็นไหม
ฮะ
พูดได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
แล้วทำไมใส่เสื้อเซเว่นมันอ่ะโมโตซัง
คนใต้นี่ครับ
อืม
ได้เนี่ยคนที่จังหวัดอะไรนี่
อืม
คนจังหวัดภูเก็ตครับ
อ๋อภูเก็ตนี่อยู่นคร
อืม อืม
มั่วเหรอ
ฮะ
มั่วเหรอ
โมลาวไม่นครจริงๆ นครไรอ่ะ นครราชสีมา ว่าแล้ว
มอสั่ง
ว่าจอ
มีอะไร FC ทางภาคใต้นะครับบอก FC หน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับเบอร์16ครับ
ครับ ครับ
มอเตอร์ซังครับ
ครับก็วันนี้ ก็ฝากจินโจด้วยนะครับ
เอาคิวไปไหนอ่ะ กลับไปแล้ว
คิว กับเรือ
จอเบอร์ 76ครับ
86 86
ใช่ครับ
ครับฝากก็มีอะไรขอบคุณสปอนเซอร์ให้เดี๋ยวให้น้องมอเตอร์ซังขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยลูก
ขอบคุณนายกเอสุราสตรีทไบเกอร์แล้วก็พีเอ็มเดิร์ครับ
ครับ
แล้วก็ทุกๆคนที่สนับสนุนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
พูดโอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ขอบคุณ ครับ ก็
พูดเป็นน่ะ
ขอบคุณขอบคุณเป็นภาษาใต้ครับ นี่อีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจครับขอบคุณครับ
แล้วฝากช่องชินโจด้วยนะครับเคยดูช่องชินโจไหมครับ
เคยครับ
เป็นเพื่อนกับชินโจใช่ป่ะ
ใช่ครับ
รักกันนะ
ครับ
เรามิตรภาพนะ
ส่งลิงขึ้นไปบนดวงจันทร์แล้วเสร็จปุ๊บ ลิงเนี่ยเขาขึ้นไปบนดวงจันทร์เขานาซาบอกว่าถ้าเจออะไรบนดวงจันทร์ให้ส่งภาษามือเนี่ยลงมาบอกคนที่สถานีนาซา เขาจะได้รู้ว่ามีอะไรข้างบน พอลิงมันขึ้นไปได้สักพักหนึ่งปุ๊บมันก็ขึ้นเลย ไอ้คนนาซา
ครับ
มันแปลว่าอะไรวะ ก็เลยเรียกคนฝึกลิงมาเป็นคนใต้
ครับ
บอกมานี่มานี่มาแปลที่ลิงมันพูดว่าอะไร แล้วมันทำอะไรให้ดูดิ นาซาก็บอกมันทำอย่างนี้ นี่แล้วก็นี่อ๋อเจ้าคนฝึกลิงเป็นคนใต้ก็บอกอ๋อผมรู้แล้ว เย็ดแม่กูมองอะไรไม่เห็น กูแร่อะไรไม่เห็นเลย
อ่ะ
เย็ดแม่
ชื่อบางอะไรบางอะไร
ชื่อพัฒหารครับมองพัฒหาร
พัตหาร
พัฒาน
ครับ
ครับแปลว่าอะไร
นามสกุล
นามสกุลมงคลศิลป์นะครับ
พัฒานมงคลศิลป์
มงคลศิลป์
ก็ มาจาก
นราธิวาสครับ
นราธิวาส
ครับ
เอาลองพูดเหมือนเมื่อกี้ที่พี่เขาพูด พูดได้ปะ
เย็ดแม่
เย็ดแม่
ทำด้วยเย็ดแม่
เย็ดแม่
กูแร่
กูแล่
อะไรไม่เห็นเลย
อะไรไม่เห็นเลย
ทำมือด้วยกูแร่
กูแล่ กูแล่อะไรไม่เห็นเลย
อะไรไม่เห็นเลย
พูดเป็นภาษายาวีฝากพี่น้องทางนราธิวาส
เอาเป็นมุกตลกขำๆไปเล่นกับเพื่อนได้
ให้กำลังใจหน่อย
คนใต้ คนภาคกลาง
Cek kita berbuah ya mayak naga ya. Ni mai pada muda di มุกดาหาร ya di รายการ FMSCT ya. โอเค
โจรไปไหนแล้ว
แปลว่า
โอเค
มาแข่งรายการมาแข่งรถที่มุกดาหารครับแล้วก็ แข่งในรายการ FMSCT ครับครับ
ครับครับรุ่นไหนครับ
ขับรุ่น
ภาษายาวีก่อนครับ
บาดูมุเตอร์รุ่นโนวิอ่ะ
รุ่นไหนครับ
รุ่นโนวิงาซีอ่ะ
ระวังรถ
อ๋อ
โอเค แปลว่า แข่งรุ่นโนวิกับซีครับ ครับ
ฝากเชียร์ด้วยครับ พ่อชื่ออะไรนะพ่อชื่ออะไรนะ
พ่อชื่อบางดีนะครับ
บางดีน
ครับ Terima kasih Jack Manpon ya. Beatrice Benjamapon พระเบกยาสกิน้ำมันเครื่องบาเกโล โตกุเซม หมอศักดิ์ภูเก็ตครับขอบคุณครับ
ครับ หนูครับรถยี่ห้ออะไรเบอร์อะไรครับ
คาวาซากิเบอร์2ครับ
ครับฝากติดตามชมด้วยครับ
ครับ ครับ
มาจากนราธิวาสน้อง
พัฒหารครับ
พัฒหารครับ
ครับ
เบอร์2นะครับรุ่น
รุ่นโนวิดกับซีครับ
ครับฝากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สุดยอดเดี๋ยวไปดูน้องโน้ตครับน้องโน้ต ลูกปลาหน่อยมุกดาหารครับ เมื่อเช้าก็แวะพาชินโจไปเยี่ยมที่บ้านแล้ว สนามอาจารย์โมโตรสครับ